สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Leadership Everyday เนอะเริ่มต้นวันด้วยวิธีคิดแบบผู้นำนะครับ ในตอนนี้นะครับเป็นตอนที่ผมคิดว่าน่าจะถูกใจหลาย ๆ คน โดยเฉพาะกับคนที่เจอผู้นำแบบนี้ครับผมทำไมผู้นำจึงพูดเยอะฮะแล้วจะแก้ไขได้อย่างไรนะครับ ที่คนทำงานก็ควรจะฟังนะครับ แล้วก็คนที่เป็นผู้นำก็มาฟังกันซะหน่อยนะว่าคุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ แล้วคุณมันมีสาเหตุจากอะไรนะครับ ก็ เป็นบทความเนอะที่เอามาจาก Harvard Business Review กันอีกครั้งนะครับ ถามว่าทำไมครับทำไมคนที่ทำงานเป็น leader เป็นผู้นำเนอะเขาถึงพูดเยอะนะครับผมเขารู้ตัวหรือเปล่าว่าเขาพูดเยอะนะฮะหลายคนที่ผมเคยทำงานด้วยนะครับ ก็จะบอกว่าฉันรู้ตัวว่าฉันพูดเยอะนะครับผมรู้แล้วยังไงต่อใช่ป่ะนั่นคือประเด็นเนอะ คือหัวหน้าที่พูดเยอะเกินไปนะครับ เจอบ่อยกันเสมอในชีวิตการทำงานนะครับผม อยู่ในห้องประชุมครับ คุณลองนึกบรรยากาศนะฮะหลายคนเนอะ ทำงานใช่ไหมฮะวันที่แล้วหรือ อาทิตย์ก่อนก็ได้นะที่คุณประชุมกับหัวหน้างานของคุณกับผู้นำอย่างเงี้ย มีไหมฮะที่แบบผู้นำของคุณนั้นพูดอยู่คนเดียวจนจบนะครับผมซึ่งผมเคยเจอนะฮะ ไม่มีใครพูดเลยนะฮะมีเขาพูดอยู่คนเดียวนะครับ คือผมเชื่อเลยว่าธรรมชาติของมนุษย์เนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็น introvert หรือ extrovert อ่ะคนเรามีอะไรที่อยากจะ discuss กันอยู่แล้วนะจ้างกันมาทำงานใช่ไหมครับผมแต่ว่าในบางครั้งอ่ะบรรยากาศที่หัวหน้างานของเราอ่ะพูดอยู่คนเดียวนะแล้วมันก็พูดอย่างเงี้ย3 ครั้ง 4 ครั้ง 7 ครั้งนะครับ สุดท้ายจะไม่มีใครพูดกับเขาเลยนะครับผมทีมไม่พูดอะไรเลยนะครับ Harvard Business Review ในบทความบอกว่า หัวหน้าที่พูดเยอะผู้นำที่พูดเยอะเกินไปครับไม่ได้มาจากความหลงตัวเองครับ เรื่องนี้เป็นเชิงจิตวิทยานะฮะแต่มาจากว่าเขาไม่มั่นใจครับ บางคนพูดเยอะเพราะกลัวเงียบครับผมกลัวเงียบครับ เงียบแล้วไงฮะ ฉันจะเป็นคนที่ดูไม่รู้เรื่อง เป็นคนที่ดูไม่เข้าใจหรือเปล่าใช่ไหมฮะก็เลยต้องพูดครับ พูดไปฮะ ทั้งที่ยังไม่ได้ไต่ตองอะไรบางอย่างนะครับ จริงๆแล้วคนฟังก็ไม่ได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็ คนเหล่านั้น เหนื่อยครับ เหนื่อยมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับ อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่บทความบอกไว้นะครับ เรื่องของ ขาด self awareness นะครับผู้นำบางคนไม่ได้รู้ตัวเลยครับว่ากำลังพูดอยู่คนเดียวนะฮะคนอื่นก็ไม่ได้ใช้ความคิดเลย ไม่ได้ดีเบตอะไรกับคุณเลย เขาคิดว่าตัวเองนะครับกำลังแชร์ประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์นะในสายตาทีมนะครับ มัน ไม่ได้คิดอย่างนั้นครับ คนในทีมกลับคิดว่าคุณนะฮะกำลังผูกขาดบทสนทนานะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าอันเนี้ยเจอบ่อยคือหัวหน้าครับ คุณกลัวเสียการควบคุมนั่นเองนะฮะ ก็ถือว่าเอาพอดแคสต์นี้เอาวิดีโอนี้เป็นตัวสะท้อนเนอะว่าในตอนที่คุณพูดเยอะๆนั้นน่ะ คุณมีความคาดหวังยังไง คุณกำลังคิดอะไรอยู่นะครับขออนุญาตขยับไมค์นิดนึงนะครับ แต่ว่า ความจริงนะครับเป็นตรงกันข้ามครับ การฟังต่างหากที่ จะทำให้คุณนั้นมั่นใจมากยิ่งขึ้น เวลาที่คุณพูดมากไปครับ ทีมนะฮะไม่ได้อยากพูดนะฮะเพราะว่าเขาก็จะ respect คุณเคารพคุณหรือว่ากลัวคุณใช่ไหมฮะ เพราะว่าการที่คุณพูดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่มีพื้นที่ให้เขาเลยหรือไม่ถามเขาเลยนะครับ มันกำลัง educate คนในทีมนะครับว่า พูดไปยังไงคุณก็ไม่ฟังเขานะครับจากนั้นครับ step ต่อมาคืออะไรฮะเขาจะหยุดเสนอความคิดเห็นครับแล้วก็ เวลาคุณไปเข้าเวิร์กช็อปนะครับ Design Thinking Creative Thinking นะครับพูดกันอยู่แค่เดิมๆครับว่าเปิดใจรับฟัง brainstorm idea นะครับ open minded นะครับ ซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องพื้นฐานเริ่มต้นง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เฮ้ยกลับมาสำรวจตนเองว่าฉันพูดมากไปหรือเปล่า แล้วที่ผ่านมาฉันมีพื้นที่ให้พวกเขาได้แชร์อะไรหรือเปล่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้ามันเริ่มถดถอยหายลงไปนะครับทีม ไม่ค่อยได้พูดมากนะครับแล้วไม่น่าพูดมากแบบพูดเยอะนะแต่หมายถึงว่าทีมไม่ได้แชร์ไม่ได้แลกเปลี่ยนสิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวเลยความภูมิใจในตนเอง ความเป็น autonomy เนอะการเชื่อว่าตนเองนั้นได้ contribute อะไรต่างๆเนี้ยมันจะหมดไปแล้ว engagement นะครับเขาก็จะลดลงนะครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่พูดดีกว่าครับเดี๋ยวก็โดนหัวหน้าพูดทับอีกนะครับผม มีวิธีแก้ไขนะฮะแน่นอนครับพูดถึงปัญหาก็ต้องมีวิธีแก้ไขโชคดีมากเลยนะครับถ้าคุณเป็นหัวหน้างานแล้วคุณได้ฟังวิดีโอนี้แล้วคุณจะริเริ่มแก้ไขนะครับ โอเค อันแรกครับผมใช้ 360 feedback 360 feedback คืออะไรก็คือการที่ survey คนรอบตัวครับกลับไป survey ภรรยาที่บ้านสามีที่บ้านหรือเปล่าลูกที่บ้านหรือเปล่าไม่ใช่ครับหมายถึงว่าตัวของคุณนั้นนะครับหัวหน้างานของคุณคือใครไปถามเขาครับว่าเฮ้ยฉันน่ะเป็นคนพูดมากไปหรือเปล่าไม่เปิดโอกาสให้คนพูดหรือเปล่า peer ครับ peer หมายถึงคนข้างๆคนที่เลเวลระดับเดียวกับคุณไปถามครับเห็นฉันเป็นคนพูดมากไหมในตอนที่ประชุมหรือว่าสไตล์การสื่อสารของฉันมันเป็นยังไง คนที่เป็นลูกน้องของเราครับนะคนที่เป็นลูกน้องของเราไปถามเขาเลยฮะอย่างน้อยสัก3คนฮะเฮ้ยพี่พูดมากไปเปล่าพี่ไม่ได้เปิดโอกาสให้พวกเราพูดเปล่าเราเห็น ตรงกันไหมเรามีความรู้สึกยังไงนะครับนี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่า360ทำให้รอบด้านครับกับคนที่เป็นหัวหน้าคุณ เพื่อนร่วมงานคุณ under คุณนะครับแล้วก็ถามตัวคุณเองด้วยว่าฉันเป็นคนพูดเยอะหรือเปล่านะครับจนปิดโอกาสให้คนอื่นไม่อยากพูด บันทึกเวลาที่เราพูดนะครับอันนี้คือข้อที่2หลังการประชุมครับลอง reflect ตัวเองเฮ้ยวันนี้ฉันพูดไปเยอะพูดไปกี่นาทีวันนี้มีคนประชุมทั้งหมดกี่คนแล้วแต่ละคนได้พูดอะไรบ้างไหมนะฮะไม่งั้นนะฮะคือถ้าเขาไม่ได้พูดเลยนะครับผมจะแนะนำเสมอนะเวลาผมทำ session หรือว่าทำ training นะถ้าคุณจะสื่อสาร one way นะส่งอีเมลครับสมัยนี้เอาง่ายหน่อยอัดวิดีโอส่งไปเลยฮะนะฮะเพราะคุณไม่ได้ discuss กับเขาอะแล้วคุณจะเอาเขามาทำไมใช่ไหมฮะ 3ครับผมเป็นเทคนิคนะครับที่ชื่อว่า WAIT ครับ WAIT Why am I talking นะฮะคุณลองถามตัวคุณเองครับว่า ทำไมฉันต้องพูดเรื่องนี้นะครับทำไมฉันถึงกำลังพูดสิ่งเหล่านี้ออกมานะครับผมเพื่อ ให้เข้าใจ objective สิ่งที่คุณจะพูดจริงๆนะครับไม่เช่นนั้นมันก็จะกลายเป็นคุณพูดอยู่คนเดียวแล้วก็จะเกิดวัฒนธรรมที่ผมบอกไป ถ้าเรากำลังพูดเพื่อควบคุมให้หยุดนะครับเมื่อ reflect คำถามเมื่อกี้แล้วแต่ถ้าเกิดว่า reflect ออกมาแล้วบอกเฮ้ยเราอยากจะสร้างความเข้าใจโอเคมันก็เป็นวัตถุประสงค์ที่ดีข้อที่4ข้อสุดท้ายทางแก้นะฮะคือแทนที่จะตอบทันทีนะครับลองสะท้อนสิ่งที่ได้ยินพูดกลับมาว่าที่คุณหมายถึงคือนะครับหมายความว่าเช่น บางทีนะฮะคุณลองพูดอะไรไปสักพักหนึ่งหยุด นะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้คุณคนอื่นพูดแล้วและหลังจากนั้นลอง สะท้อนกลับไปครับว่าอ๋อ ที่คุณกำลังพูดนั้นน่ะหมายถึงสิ่งนี้ใช่ไหมที่ฉันได้ยินมันหมายถึงแบบนี้นะอันนี้เริ่มเป็นทักษะเรื่องเกี่ยวกับการโคชชิ่งแล้วนะฮะนะครับก็ฝึกให้มันมีประโยคแบบนี้นะครับติดตัวไปนะฮะ สุดท้ายนะครับผมก็ชอบนะครับประโยคในบทความเนี่ยเขาบอกว่า when leaders master the balance their influence increases even as their word count decreases นะฮะโอ้โหงงมากเลยนะฮะคุณการแปลว่าอะไรเมื่อผู้นำเรียนรู้ที่จะพูดให้น้อยลง แต่ฟัง ให้มากครับพลังของเขาครับ มันจะเติบโตขึ้นมาอย่างอัตโนมัตินะครับเพราะผู้นำนะครับไม่ได้รับการเคารพจากคำพูดจากจำนวนคำที่เขาพูดนะแต่มาจาก สิ่งที่เขาฟังนะฮะแล้วเขาตีความให้คุณค่ากับเรื่องพวกนี้ซะมากกว่านะครับผมโอเค นะครับก็ลองไป reflect ตัวเองนะฉันพูดมากเกินไปไหมนะครับเวลาฉันฟังนะครับฉันฟังเพื่อที่จะเข้าใจหรือว่าฟังเพื่อที่จะพูดแทรกเข้ามานะหรือว่าจะตอบอะไรบางอย่างนะฮะสุดท้ายฉันมีพื้นที่ให้ทีมได้ discuss กันหรือเปล่านะครับเพราะว่านี่คือ innovation innovative thinking culture ที่มันจะเกิดขึ้นตามมานะครับผมก็อยากให้ทุกๆคนนะครับเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมนะครับผมนี่คือเรื่องเริ่มต้นเลยนะ ผมเจอมากๆเยอะมากๆเลยนะผู้นำที่แบบถนัดพูดนะครับผมอยากให้เป็นผู้นำที่แบบโอ้ใส่ใจในการสื่อสารใส่ใจตนเองเพราะว่าการที่เรามีผู้นำที่ดี องค์กรจะดีทีมจะดีคนรอบตัวของคุณจะดีขึ้นไปด้วยนะครับผมก็ติดตามได้นะครับ Leadership Every Day นะครับที่ Facebook Page Leadership with กันนะครับ Spotify นะครับ Podcast นะครับ Leadership with กันนะครับแล้วก็ YouTube Leadership with กันนะครับผมมีคอมเมนต์อะไรก็แชร์กันมาได้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ